ลุงแอลบอกต้องต่อเว้ยมันจะจบแค่นี้ไม่ได้ชีวิตอีนุกจะจบแค่นี้ไม่ได้ ท่านก็เลยบอกว่าลุงแอลก็เลยบอกให้หนิงอะไปเขียนอีกเล่มหนึ่งต่อก็คือถนนสีดำในบาเลนซึ่งเล่มนี้ลุงแอลก็เป็นคนตั้งชื่ออีกก็คือเป็นเรื่องราวของนุกที่จบเรื่องราวในญี่ปุ่นแล้วไปเจอกับหนิงที่บาเลนเรามาเป็นเพื่อนกันนั่นแหละเป็นประโยคที่แบบหนิงกับนุกมาเจอกันที่บาเลนแล้วก็เล่าเรื่องของเราสองคนในบาชีวิตในบาเลนของเราสองคนแต่เล่มนี้เป็นชีวิตของนุกที่อยู่ในญี่ปุ่นค่ะของเขาคนเดียวไม่เกี่ยวกับหนิงแต่อาจจะมีบางตอนที่คือหนิงกับนุกเนี่ยค่ะอยู่ประเทศญี่ปุ่นในยุคเดียวกันในช่วงเวลาเดียวกันเพียงแต่เราไม่เคยเจอกันไม่เคยรู้จักกันหนิงก็จะเขียนในมุมของนุกและหนิงก็จะเขียนในมุมของหนิงบ้างในบางตอนนะคะอยู่ในเล่มนี้ ขายดีมากค่ะเล่มนี้นะเมียยากุซ่า พอจบเรื่องนี้ปุ๊บเราก็เลยเขียนเรื่องถนนสีดำในบาเลนสองเล่มนี้ขายดีมากนะคะแล้วหนิงไม่มีตัวอย่างคือหนิงเป็นคนเขียนหนังสือเองหนิงไม่มีหนังสือที่ดูคือมันขายหมดแล้วไม่มีแล้วค่ะแล้วไปหาซื้อก็ไม่ได้แล้วด้วยนะคะถนนสีดำในบาเลนกับเมียยากุซ่าเมียยากุซ่ายังมีเล่มนี้หมดแล้วนะหาซื้อไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าไม่ได้ตีพิมพ์แล้วด้วยนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะหนิงก็ เขียนหนังสือสองเล่มขึ้นมามันก็เป็นเรื่องเก่าๆของหนิงที่เอามาเขียนใหม่มันจึงทำให้หนิงเนี่ยมีหนังสือไม่ได้จบแค่3เล่มคือถนนสีดำฉันคือเอลี่กับประสบการณ์ข้ามแดนฉันคือเอลี่กับประสบการณ์ท่องคุกแล้วก็ฉันคือเอลี่กับประสบการณ์ใหม่ไกลเกินฝันคือหนิงหยุดแค่นั้นแต่ว่าหนิงอ่ะก็มาเขียนเล่มใหม่หลังจากได้เจอกับลุงแอลนะคะก็กลายเป็น เมียยากุซ่าถนนสีดำในบาเลนแล้วก็ขังหญิงค่ะคือ3เล่มเนี้ยเป็นชื่อที่ลุงแอลตั้งทั้งหมดเลยนะคะแล้วหนิงก็เลยลุงแอลบอกเองต้องเขียนเรื่องในคุกเขียนใหม่หมดเลยเพราะว่าขยายความด้วยว่าคือลุงแอลบอกชีวิตของหญิงสมสุดาน่าสนใจมากเองต้องเขียนเรื่องของไอ้หญิงทำไมไอ้หญิงมันถึงติดคุกมันเป็นเด็กแบบไหนเป็นคนแบบไหนทำไมถึงไปติดอยู่ในบ้านเมตตา คือติดคุกเยาวชนนะคะ ชีวิตของหญิงเป็นยังไงโลดแล่นอยู่ตามข้างถนนหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย เขียนมาหมดเลยแล้วก็ชีวิตของเพื่อนคนนี้เป็นไงคนนั้นเป็นไง แล้วหนิงก็รวบรวมทั้งหมดตั้งใจไว้ว่า กูจะเอาเล่มนี้ไปส่งประกวดรางวัลชมนาทอีกครั้งหนึ่ง แล้วหนิงก็บอกลุงแอลว่าลุงแอลหนูจะเขียนเล่มนี้ไปประกวดรางวัลชมนาทแล้วหนูจะเอาให้ได้รางวัลด้วย ข้าจะคอยดูลุงแอลพูดแบบนี้นะคะมันเป็นความท้าทายในใจหนิงอย่างหนึ่งที่ลุงแบบเหมือนกับว่าลุงแอลเนี่ยประสิทธิ์ประสาทวิชางานเขียนให้เราแล้วเนี่ย เราต้องทำให้แม่งเป็นประโยชน์ถ้าหนิงได้รางวัลเนี่ยหนิงจะแบบได้ใจลุงแอลมากแล้วก็เหมือนกับได้เป็นการเนี่ยค่ะลุงแอลนี่คือวิชาที่ลุงแอลให้หนูและหนูอะทำให้มันเกิดประโยชน์ทำให้มันมีคุณค่าขึ้นมาทำให้มันเป็นรางวัลขึ้นมา แล้ววันที่หนิงไปส่งรางวัลประกวดรางวัลชมนาทนะคะ วันแรกที่ครั้งแรกที่หนิงแบบได้รับรางวัลปุ๊บหนิงดีใจมากมาบอกลุงแอลเลยว่า ลุงแอลหนิงได้รางวัลนะเล่มเนี้ยแบบสรุปมันได้รางวัลจริงๆ หนิงรู้ว่าลุงแอลอะ แกปลื้มมากแกดีใจที่แบบ สิ่งที่แกมาสอนหนิงแล้วหนิงทำให้มันมีคุณค่าขึ้นมา เพราะฉะนั้นลุงแอลอะหนิงอยากจะบอกว่าคุณลุงเป็นทั้งครูอาจารย์เป็นพ่อค่ะเป็นผู้ใหญ่ที่ ช่วยเหลืออุปการะหนิงมานะคะ ประมาณ4 ปีเต็มๆที่ลุงแอลอะ เจียดเงินไม่ได้เจียดนะหมายถึงว่า แบ่งเงินให้หนิง มาเรียนงานเขียน ลุงแอลรู้ว่าหนิงไม่ค่อยมีตังค์หรอก แต่หนิงคิดว่าลุงแอลเป็นคนที่ เข้าใจชีวิตนักเขียนนะเพราะเขาก็เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อนเขารู้ว่า นักเขียนมันไส้แห้งนะในยิ่งในยุคที่แล้วยุคก่อนๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะแต่ยุคนี้มันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะเพราะว่างานเขียนมันถูกพัฒนาเป็นในรูปแบบของสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ โอเค ลุงแอลมีความเข้าใจเรื่องนี้ลึกซึ้งดีแล้วลุงแอลก็จะชอบเล่าเรื่องราวเก่าๆของนักเขียนคนนู้นคนนี้รุ่นเก่าอะไรเงี้ยมันลำบากนะกว่าจะได้เป็นนักเขียนเนี่ยใครได้เขียนลงคอลัมน์มาถือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากหนิงก็เริ่มมาเห็นคุณค่าของคำว่านักเขียนเพราะลุงแอลและลุงอาจินนะคะที่เป็นคนบอกว่า คุณลุงอาจินนะให้วลีประโยคหนึ่งกับหนิงไว้นะคะว่าหนิง เองต้องเขียนหนังสือจนเขียนจนวันตายไปเลยนะเขียนให้นักปากกามันคามือตายไปเลยคือด้วยประโยคนี้แล้วหนิงรู้สึกว่า มันก็ทำให้หนิงอะรักงานเขียนมากขึ้นนะทุกครั้งที่หนิงแบบลงมือเขียนงานสักเล่มหนึ่งหรือลงมือได้เขียนอะไรเนี่ย หนิงจะ มันจะมีความรู้สึกว่าเหมือนมันมีจิตวิญญาณอะไรสักอย่างเข้ามาสิงแล้วมันทำให้หนิงแบบพลั่งพลูออกมาไม่ว่าจะเขียนเล่มอะไรเรื่องอะไรหนิงก็งงเหมือนกันนะเวลาหนิงเขียนเสร็จแล้วหนิงมานั่งอ่านดูว่า กูเขียนได้ไงวะทำไมกูเขียนงานแบบนี้ได้วะคือหนิงยังไม่เชื่อตัวเองเลยว่าเราจะเขียนหนังสือแบบนี้ได้เราจะเขียนเรื่องราวแบบนี้ได้เราจะบรรยายเรื่องแบบนี้ได้อันนี้หนิงไม่ได้บอกว่าตัวเองวิเศษนะคะแต่ว่าก็งงเหมือนกันนะคะเพราะส่วนใหญ่งานเขียนของหนิงทุกเล่มหนิงไม่ค่อยได้อ่านหรอกเขียนแล้วจบจบแล้วจบเลยเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสืออะ แต่ว่าหลายคนที่มาบอกว่าเอ้ยเขียนดีหนิงจะรู้สึกปลาบปลื้มดีใจนะตื้นตันใจมากแล้วก็หนิงอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันติดตัวมาอย่างที่ ลุงแอลแล้วก็ลุงอาจินเคยบอกกับหนิงว่าหนิงน่าจะมีของเก่าที่แบบว่าเป็นคนเขียนหนังสือเขียนอะไรติดตัวมาตั้งแต่ชาติปางไหนอะไรเงี้ยแล้วมันก็ทำให้หนิงมีจิตวิญญาณในเรื่องงานเขียนอะไรเงี้ยนะคะ ก็ วันนี้นะคะหนิงอยากจะบอกว่าลุงแอลได้จากไปแล้วนะคะหนิงตกใจมากหนิงไม่ได้ไปเยี่ยมลุงแอล4 ปีเต็มๆค่ะเนื่องจากว่าเป็นช่วงโควิดนะคะ แล้วหนิงก็รู้ว่าคุณลุงอ่ะอายุมากละหนิงไม่อยากที่จะ หนิงไม่รู้ว่าเรามีเชื้ออะไรหรือเปล่าหรือไปแล้วจะทำให้ติดหรือยังไงหนิงจำได้ว่าครั้งหนึ่งที่จะไปเยี่ยมลุงแอลแล้วลุงแอลบอกว่าเองยังไม่ต้องมาหรอกเพราะตอนนี้มันเป็นช่วงโควิดเดี๋ยวให้โควิดซาซาก่อนแล้วค่อยมาเราก็โอเคก็อยากจะบอกให้คุณลุงรู้ว่าหนูอะไม่ได้ลืมลุงแอลนะแต่ว่าด้วยประโยคนี้มันเลยทำให้หนิงรู้สึกว่างั้นเดี๋ยวเรา โควิดมันหายแล้วค่อยไปแล้วกันจนกระทั่งโควิดมันหายมาเป็นปีนี่เข้าปีที่2ที่3แล้วหนิงก็เลยไม่ได้ไปหาลุงแอลเป็นเวลาประมาณ4ปีได้ค่ะที่หนิงไม่ได้ไปพบคุณลุงเลยนะคะแต่ว่าก่อนที่คุณลุงจะเสียเนี่ยหนิงมีความรู้สึกว่านึกถึงลุงแอลขึ้นมาค่ะว่า เฮ้ยเราไม่ได้ไปเยี่ยมลุงแอลนานมากแล้วนะอยากไปจังเลยว่ะแต่ว่าด้วยหนิงมีความจำเป็นอะไรหลายๆอย่างทำให้หนิงไม่สามารถไปพบลุงแอลได้นะคะอีกประการหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ทุกครั้งที่หนิงไปหาลุงแอลอะลุงแอลชอบให้ตังค่ะ แกจะต้องถามและกังวลและเป็นห่วงเราว่าเฮ้ยเอ็งมีตังใช้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็รู้สึกว่า คือ มันเป็นประโยคที่ ตื้นตันใจมาก เวลาหนิงไปหาคุณลุงอาจินน่ะ แล้วหนิงจะต้อง ซื้อผลไม้ไปฝากลุงอาจิน ทุกครั้งนะหนิงต้องมีผลไม้มีอะไรไปฝากคุณลุง คุณลุงอาจินก็จะบอกว่ามีตังใช้ปะเนี่ยหนิงก็บอกอ๋อมีค่ะคุณลุงถ้าหนูไม่มีตังหนูจะซื้อผลไม้มาฝากคุณลุงได้ไง จนกระทั่งคุณลุงอาจินป่วยนอนอยู่ที่ศิริราชนะหนิงไปเยี่ยมคุณลุงอาจินมา แล้วก่อนเวลาหนิงจะกลับบ้านเนี่ยมันมีวันครั้งหนึ่งที่หนิงกลับบ้านลุงอาจินถามหนิงว่าหนิงมีตังมาใช้ไหม คือ แค่ได้ยินคำเนี้ย ต่อให้หนิงไม่มีเงินสักบาทหนึ่งหรือต่อให้หนิงมีเงินเป็นล้านติดตัว มันเป็นประโยคที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เขารักเราเขาเป็นห่วงเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า มันมีไม่กี่คนหรอกค่ะที่จะพูดประโยคแบบนี้กับหนิง แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ด้วยมันเหมือนพ่อที่ห่วงลูก เหมือนกับ ครูบาอาจารย์ที่เป็นห่วงลูกศิษย์อ่ะหนิงมีความรู้สึกแบบนั้นนะแค่หนิงได้ยินหนิงก็ตื้นตันแล้วค่ะ แล้วเวลาหนิงไปเยี่ยมลุงแอลอะที่บ้านที่ไรอะลุงแอลก็จะเรียกแท็กซี่ให้ เรียกแท็กซี่มาแบบว่า แกต้องไปส่งหนิงที่หน้าบ้านแล้วก็ให้เงินค่าแท็กซี่นะคะหรือบางทีอะลุงแอลดื่มเสร็จปุ๊บหนิงต้องไปส่งลุงแอลถึงบ้านก่อนลุงแอลจะลงรถน่ะแกต้องจ่ายค่าแท็กซี่ไว้แล้วบอกแท็กซี่ว่า ไปส่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะให้เงินหนิงตลอดนี่คือเหตุผลที่หนิงอะไม่อยากไปเจอลุงแอลบ่อยๆเพราะว่าเกรงใจเพราะไปทีไรถึงปฏิเสธยังไงก็ไม่เป็นผลค่ะเพราะลุงแอลจะต้องให้ได้อย่างเงี้ยอันนี้ก็ เป็นเหตุเป็นผลที่หนิงก็แบบไม่อยากไปรบกวนนะ มันไม่ได้จริงๆหนิงไม่ได้ไปรบกวนท่านหรอกแต่ว่า ไม่อยากรับเงินตรงนั้นไม่อยากให้ลุงแอลเป็นห่วงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้วันที่ลุงแอลเสียหนิงไม่รู้เรื่องเลยนะ มีพี่กบอะค่ะที่เป็นคนดูแลคุณลุงอาจิน ส่งข้อความมาไม่ได้เลยโทรมาค่ะพี่กบโทรมาแล้วก็บอกว่าหนิงลุงลาบเสียแล้วนะโหหนิงแบบ อึ้งไปพักหนึ่งตกใจมากอุ๊ยเป็นไรอะ แล้วรู้ไหมคะว่าคุณลุงแอลอะไปสบายมากลุงแอลไม่ได้ป่วยนะแต่ลุงแอลหลับไปค่ะหลับไปแบบไม่ตื่นอะคือถือว่าไปสบายมาก ถ้าเปรียบเป็นพระนักบวชนะคะ หนิงว่าลุงแอลน่าจะเป็นพระที่แบบละสังขารนะว่าง่ายๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่ท่านไม่ต้องเจ็บป่วยแล้วก็ไม่ต้องทุกข์ทรมานอะไรอย่างเงี้ยโชคดีมากๆเลยลุงแอลรับรู้นะคะอยากจะบอกว่าหนิงกราบลาลุงแอลนะคะแล้วขอให้ลุงแอลน่ะ ไปสู่ภพภูมิที่ดีเกิดชาติหน้าฉันใดขอให้เรามาเป็นศิษย์ เป็นครูกันอีกหนึ่งขอเป็นลูกศิษย์ของลุงแอลตลอดทุกชาติไปนะคะไม่ว่าจะ เป็นลูกศิษย์ในงานเขียนหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นนักเรียนเป็นอะไรก็ได้ค่ะขอให้ได้พบเจอกับลุงแอลอีกนะคะถ้าเราได้มีโอกาสได้เกิดใหม่นะคะถามหนิงว่าหนิงอยากเกิดใหม่ไหมหนิงอยากเกิดอีกนะ แต่หนิงไม่รู้ว่าลุงแอลอยากจะเกิดหรือเปล่านะคะ ก็วันนี้มาขอบพระคุณลุงแอลนะคะแล้วก็ระลึกถึงคุณลุงอาจินด้วยค่ะที่ท่านเมตตาให้หนิงได้มาพบกับลุงแอลถ้าไม่มีลุงแอลไม่มีลุงอาจินจะไม่มีหนังสือเมียยากุซ่าถนนสีดำในบาเลนไม่มีหนังสือขังหญิงให้หนิงได้ประกวดรางวัลชนะรอบ2นะ แล้วหนิงก็ไม่ได้ฝึกปรืองานเขียนจิตใจหนิงอาจจะไม่ได้รักงานเขียนแล้วก็ได้ล้มเลิกไปเลยแต่ทุกวันนี้หนิงมีเป้านะคะถ้าหนิงอายุ60หนิงจะนั่งเขียนงานอยู่กับบ้านละจะไม่ทำอะไรแล้วค่ะก็คิดไว้แค่นี้ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามผลงานของลุงแอลหรืออยากรู้ว่าลุงแอลเขียนงานอะไรไว้บ้างหนิงไม่สามารถที่จะบรรยายได้หมดนะคะเพราะมันก็หลายเล่มบางเรื่องหนิงก็จำไม่ได้เอาเป็นว่าไป search ใน Google แล้ว search ชื่อว่าลาดเลอสวงนะคะคุณก็จะเจอผลงานของลุงแอลแล้วจะรู้ว่าลุงแอลเป็นใครมาจากไหนนะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะประวัติของลุงแอลค่ะแล้วท่านก็มาเรียนต่อที่เพาะช่างแล้วก็เป็นคนที่รักงานเขียนการ์ตูนตั้งแต่เด็กๆเลยแกบอกว่ามาเรียนเพาะช่างเสร็จแกฝึกเขียนการ์ตูนเนี่ยแหละก็ส่งตัวเองเรียนเพราะด้วยความที่อยากเรียนนะก็เลยแบบมีพี่น้องเยอะหลายคนอะไรเงี้ย แล้วก็แกมาเรียนที่เพาะช่างเนี่ยในยุคของตอนนั้นน่าจะมี จุกเบี้ยวสกุลถ้าใครอยู่ในช่วงยุค 80 90 น่ะเป็นนักเขียนการ์ตูนเหมือนกันนะคะสมัยเด็กๆหนิงก็เคยอ่านแล้วก็พอผ่านหูผ่านตานะคะก็ในช่วงนั้นนะคะ ก็หลังจากนี้ก็มีเรื่องอะไรอีกนะ ผลงานของลุงแอลที่เขารู้สึกปลาบปลื้มที่สุดก็คือเพชรพระอุมาด้วยนะลุงแอลก็ได้มีส่วนร่วมได้เขียนงานเล่มนี้ด้วยนะคะ อันนี้แบบคร่าวๆนะบอกแล้วนะถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเพราะว่าหนิงไม่ลงลึกด้วยว่าถ้าลงลึกหนิงต้องมานั่งอ่านประวัติของลุงแอลถ้าแบบจะเอาให้เป๊ะๆนะอันนี้หนิงเอาแค่ว่าหนิงกับลุงแอลมาพบกันมาเจอกันแล้วก็ได้มาเป็นลูกศิษย์ของลุงแอลได้ด้วยแบบไหนอะไรยังไงแค่นี้แล้วกันนะคะวันนี้ก็ลาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
It's time that I confessed it, what I have neglected. I stole a heart then left it to break right on the floor. Regret has left me totally undone. Well, hope this helps someone. I thought I held the Power, but that theory has soured. I soon learned that power can bring you to your knees when it's used against the ones you love. Well, hope this helps someone. Take it from me, if you're trying to survive, take it from me. Truth comes out in the light.